สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ กล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อนะครับ ครับเราก็มีพระ ให้ท่านชม หลายยุคหลายสมัย หลายแบบ นะครับแต่ละพระเป็นพระปลูกบ้างเป็นพระเกจิบ้างเป็นพระบูชาบ้างเทวรูปบ้าง นะครับเป็นพระเครื่องบ้าง บางครั้งก็มีเครื่องรางของขลังเอามาให้ท่านชมกัน เพราะว่าเราจะได้แบ่งปัน นะครับ ความรู้กัน นะครับที่ แต่ละคนได้สะสม นะครับได้ เก็บพระบูชาพระไว้ นะครับ ก็ ผม คนหนึ่งที่ ชอบสะสมพระมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งบัดนี้ ก็มีพระหลายกลุ่มหลายแบบมีทั้งพระใหม่พระเก่า นะครับพระถึงยุคแต่ส่วนมากจะเป็นพระที่พระเก่า นะครับ พระใหม่นั้น ผม จะเป็นพระที่ จะหล่อ ตามวัดต่างๆเราก็ไม่ได้เอามาให้ท่านชมแต่ทีนี้จะเอาของ เอ่อ เป็นหลายร้อยปีหรือเป็นพันปี นะครับมาให้ท่านชมนะครับ ก็อยากจะแบ่งปันความรู้กันนะครับบางบางอย่างผมไม่รู้ก็จะได้ซักถามไปกับท่านผู้รู้นะครับที่ให้คำแนะนำกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่ให้ความรู้ผมมาหลายหลาย หลายองค์หลายแบบละ เพราะ ท่านมีความรู้ครับผมมีความรู้ก็ผมก็บอกแล้วก็บอกวิธีการที่เช็คพระเองไม่ต้องไปให้เซียนพระ เอ่อ ดูเพราะว่าเขา มีความจริงใจบ้างไม่มีความจริงใจบ้างคนนี้ดูเก๊คนนี้ดูแท้คนนี้ดูปลอมคนนี้ดู ของเทียมอันนี้เลียนแบบอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดทีนี้วิธีการเช็คพระมันก็ไม่ยากเราต้องเล่นวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยแค่แค่นี้เองนะครับก็ จะได้ มีความรู้กันนะครับเดี๋ยวมาชมกันครับว่าวันนี้ผมจะเอาพระอะไรมาให้ท่านชมกันนะครับ คลิปนี้ก็มาชม พระ ลีลาเม็ดขนุนนะครับ อันนี้มาให้ชมหกองค์ด้วยกันเดี๋ยวมาดูเนื้อใกล้ๆกันนะครับ พระลีลาเม็ดขนุนของกำแพงเพชรเนี่ยจะเป็นเนื้อดินผสมว่าน แล้วส่วนมากจะใส่ว่าน แล้วก็พวกเกสรดอกไม้อะไรพวกนี้แล้วก็ผงพุทธคุณแล้วก็มีแร่มะขามด้วย นะครับแร่มะขามก็คือเนี่ยฮะ จะออกสีแดงๆนะฮะจะมีเม็ดใหญ่ๆเม็ดเล็กอะไรเงี้ย นะครับ ก็มีหลายกุนะครับมีทุ่งเศรษฐีมี วัดพิกุล แล้วก็ทางขนส่ง สองฝั่งแม่น้ำเลยนะครับอยู่ตรงหน้าศาลากลางนะก็มีแล้วก็ไป ฝั่งทางตะวันตก นะครับขนส่งนะทางด้านโน้น ก็มีหลายกลุ่มนะฮะ ก็ แล้วก็ เม็ดขนุน แล้วก็ซุ้มกอเนี่ย ก็จะมีแทบทุกวัดนะครับนะเนี่ยดูเนื้อนะครับนะถ้าใครสนใจโทรมานะครับ ก็ จะแกะออกจากกรอบแต่อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นพลาสติก เราจะให้ดูขอบดูหลังดูหน้าได้หมดเลยนะครับสนใจองค์ไหน ก็จะ ถ่ายไปให้ดูนะครับ ก็มี ไลน์ ไอ ดี มี Facebook มีเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับเนี่ยดูเนื้อนะฮะ นะเนี่ยพระกรุนะครับ อันนี้พิมพ์กลางนะครับนะ ก็มีเขาบางบางบางพิมพ์เนี่ยก็จะมีเนี่ย มีลูกบอลบ้างไม่มีบ้างนะ อันนี้ครับ ดูเนื้อนะครับ คราบกุคราบอะไรก็ยังมีอยู่แต่ อันนี้ก่อนที่เอาใส่กรอบเนี่ยคือ ได้ เอาขี้ผึ้งชโลมไว้นะครับรักษาผิวนะ นะครับ คราบกุคราบไข่เนี่ยครับยังมีอยู่ นะครับถ้าชื่นชอบองค์ไหนก็ โทรมานะครับ มาให้ดูนะครับพระกรุของกำแพงเพชร เนื้อจะเป็นแบบนี้หนึบนุ่มนะครับ เวลามาใช้ขึ้นคอเนี่ย เขาจะเป็นเงาแต่ถ้าพระใหม่เนี่ยถูยังไงเอาขี้ผึ้งแล้วขนาดผมเอา เอ่อน้ำจันน้ำมันเอ่อ น้ำมันจันนะครับ ก็แช่ไว้เป็นอาทิตย์มันยังไม่ขึ้นเงาเลย เพราะว่าเขาจะดูแท่งดูแท่ง นะครับถ้าพระใหม่เนี่ย ถ้าพระไม่ถึงยุคเนี่ยพระไม่เก่าจริงเนี่ย นะครับเนี่ยจะมีคราบไขคราบอะไร นะครับเนี่ย ครับตอนนี้ผมจับนะครับว่าอายุก็มากแล้วเกษียณมาสิบปีก็จับพระ จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะฮะจะส่ายไปส่ายมา ก็ขออภัยด้วยแล้วก็ เสียงในวิดีโอก็จะมีเสียงแทรกรบกวนตลอดเวลาเพราะ บ้านผมอยู่ติดกับสี่เลนเลยรถจะมี แล้วก็บ้านอยู่ใกล้ชิดติดกันนะครับมีร้านอาหารมีร้าน ขายของเก่าอะไรเงี้ยนะมีเสียงคุยกันดังบ้างอะไรบ้าง นะครับ ต่อไปดูองค์ที่ห้า ครับ นี่คาบลาคาบอะไรสวยฮะเนี่ยนะครับ ดูเนื้อดูผิว ครับขนุน หายากนะครับนะ ถ้าไปอยู่ในมือเซียนที่มีชื่อเสียงดังๆเนี่ยเขาไม่ได้ขายกันแค่ล้านเดียวนะ ห้าล้านสิบล้านสองล้านยี่สิบล้านอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ไม่ใช่ถูกๆนะฮะ ลีลาเม็ดขนุนกระซุ้มกอเนี่ยแล้วก็นางพญาเนี่ยพระรอด หงสุพรรณเนี่ยพระเก จริงๆนี่ เอ่อ พระลีลาเม็ดขนุนเนี่ยเป็น พระเบญจภาคีเมื่อสมัยก่อนแต่ทีนี้ รูปร่างเขาจะยาวไงมันไม่เข้าชุดกับ นางพญา นะครับ แล้วก็ ก็ก็ผงสุพรรณ พระรอดอะไรแล้วก็ สมเด็จ นะครับอย่างเงี้ย คือเขาจะยาวไงนะครับคือไม่เข้าเข้าชุดเขาก็เลยเปลี่ยนจาก ลีลาเม็ดขนุนเป็นซุ้มกอนะครับ เพราะซุ้มกอเนี่ยมันเอ่อเป็นพระที่ อ่าเนี่ย ก็จะสั้นก็ไปอยู่ในชุดเดียวกันก็เอาเอาเอาซุ้มกอเนี่ยไปแทนอ่าเดี๋ยวซุ้มกอเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู คลิปต่อไปนะครับ อ่าครับก็ โทรมาพูดมาคุยกันกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์ อยากดูองค์ไหน นะครับแคปหน้าจอมาเลยนะครับดูชุดไหน พอผมทำวิดีโอหลาย นะครับก็ หลายร้อยหลายร้อยคลิปวิดีโอนะ ครับก็ฝากไว้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับสะสมพระ แล้วก็ที่ เช่าหาบูชากัน ในตลาด ผมไม่ใช่เซียนแล้วก็ไม่ใช่ ผู้ที่ในสายในการขายพระแต่ อันนี้ผมเป็นข้าราชการอยู่ที่บ้าน เอ่อก็ได้สะสมไว้ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดทีนี้ก็ตอนนี้อายุมากแล้วนะครับลูกหลานก็เอาไปใช้กัน หมดละ ทีนี้ก็ยังเหลือพอสมควรก็เลยเอามา ให้กับท่านที่อยากจะได้พระ นะครับของกลุ่ แท้ๆ ก็เอามาให้ท่านชมกันนะครับอ้าวก็ฝากไว้นะครับสวัสดีครับ